สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับช่วงนี้โควิดระบาดเยอะมากเหลือเกินนะครับ ทั้งยอดผู้ติดเชื้อและก็ยอดผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ช่วง 2 วันที่ผ่านมานี่ก็ยอดติดเชื้อหลักหมื่นขึ้นไปแล้วนะครับ พี่น้องครับก็เห็นใจนะครับ ก็ดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชน ดูแลคนที่เดินทางเข้าออกนะครับ เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดงเข้ม และก็พื้นที่สีแดงด้วยนะครับ รวมถึงพื้นที่ต่างๆที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ เราก็ต้องเฝ้าระวังไม่ให้มีการแพร่ระบาดไปมากกว่านี้นะครับ พี่น้องครับ เป็นกำลังใจนะครับ ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับ มีหลายท่านถามว่าค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ของพี่น้องอสสอสม เดือนนี้จะได้ไหม จะได้วันที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้หมอชาติมีข่าวมาบอกแล้วนะครับ เงินเสี่ยงภัยโควิด -19 เดือนมิถุนายน 2564 จะเข้าบัญชีพี่น้อง 500 บาท ในวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 ครับ ก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้เองนะครับ วันนี้วันที่ 18 แล้วนะครับ เดี๋ยววันที่ 20 เงินก็จะเข้า 500 บาทนะครับ พี่น้องลองไปเช็คไปปรับบัญชีดูนะครับ สำหรับท่านที่มีรายการค้างกับชกสอสม ก็จะมีรายการหักอีก 2 รายการนะครับ แต่ไม่ทุกคนนะครับ มีเพียงแค่บางคนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนท่านอื่นๆก็จะได้รับเต็ม 500 บาทเช่นเดิมนะครับ พี่น้องครับ เป็นกำลังใจนะครับ พี่น้องครับ ดูแลสุขภาพด้วยโควิด -19 นี่มันร้ายจริงๆนะครับ แต่เราต้อง DMHTT อย่างเข้มข้นนะครับ อยู่ห่างไว้ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็ ลงแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับ แล้วก็ไปไหนๆให้ลงบันทึกไว้ด้วยไทม์ไลน์ของเรานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็แชร์ต่อด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆ อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ที่หมอชาติจะนำมาฝากนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ